เดี๋ยววันนี้พามาดูบ้านก่อนนะฮะในตั้งแต่ยังไม่เริ่มทำอะไรเลยนะนี่ยังเป็นแบบบ้านเปล่าอยู่นะครับซื้อมา ผ่อนไปแล้วยังไม่ได้เข้าอยู่สักทีหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าบ้านหลักนะฮะและนี่เป็นทางเข้าจากจอดรถนะ ไหนนะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะทำเป็น ระเบียงยื่นออกมาด้านนอกตรงนี้นะฮะจะได้แบบพักผ่อนได้ตั้งเก้าอี้ได้ยังไม่รู้เลยของจริงเป็นยังไงแต่ต้องมาดูภาพอีกทีนึงนะก็ตรงนี้ก็จะทะลุกลับบ้านนะครับตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นประตูแต่มาดูนะจริงๆเราเนี่ยจะทุบแล้วก็ทำใหม่เนี่ยเยอะมากๆเลย เดี๋ยวชุดนี้นะครับเราจะเปลี่ยนหมดเลยเอาออกหมดเปลี่ยนเป็นประตูเหมือนอย่างนี้เลยนะครับก็คือเปลี่ยนออกเป็นประตูเพื่อจะได้เดินออกไปได้นะฮะแล้วตรงเนี้ย ที่อื่นเขาจะทำเป็นโซฟากันแต่ของเราเนี่ยจะทำเป็นโต๊ะนะครับเพราะว่าเผื่อแขกไปใครมาก็จะใช้อยู่พื้นที่ตรงนี้นะครับก็ส่วนตรงนี้นะฮะก็พื้นที่ตรงนี้ที่เห็นเนี่ยเราจะเปลี่ยนมาเป็นเก้าอี้นั่งตรงนี้นะฮะจินตนาการตามนะแล้วก็เราจะตู้เก็บของส่วนตรงนี้ที่เป็นกำแพงทึบเราจะเจาะเป็นช่องให้แสงเข้าได้นะครับลมเข้าได้มันจะโฟลว์ส่วนนี้เลยนะฮะนั่นคือตอนที่เรานั่งอยู่ตรงนี้เราก็จะแบบนั่งแล้วก็สบายสบายนะครับเดี๋ยวเราไปดูในภาพนิ่งแบบในภาพตีอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะตรงนี้จะเปลี่ยนหมดเลยพื้นตรงนี้นะครับเราจะเปลี่ยนเป็นกรอบพื้นไม้ทั้งหมดนะครับชุดนี้เป็นไม้ทั้งหมดเลยนะครับ เลยมาตรงนี้ก็จะเป็นกระเบื้องละนะฮะก็จะได้อีก feel หนึ่งนั่นคือตรงนี้จะเหมือนเป็นห้องโดยทั้งหมดเนี่ยจะเชื่อมกันหมดนะฮะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นห้องของแม่ฝ้ายนะครับจะเป็นห้องนอนข้างล่างนะครับเพราะว่าไม่ต้องเดินขึ้นบันไดจะได้สบายๆตรงนี้เราก็คงแบบเป็นเชลฟ์วางของนะที่แบบตกแต่งสวยงามนะครับเพื่อจะได้ มีอะไรก็จุกจิกจุกจิกมาตรงนี้ได้อ่ะเดี๋ยวมาดูทางเข้าอีกทางนึงกันบ้างนะครับก็ เสียงกล้องเนาะนะฮะยังไม่มีเฟอร์นิเจอร์ตรงนี้นะครับก็คือทะลุออกจากจอดรถเมื่อกี้นะทะลุไปทางนี้ได้นะครับ โอเค อ่ะส่วนตรงนี้นะครับก็ตอนแรกเนี่ยเป็นห้องเก็บของ นะฮะซึ่งเราเนี่ยจะเปลี่ยนมา จะเหลือห้องเก็บของแค่นี้ ชุดนี้แล้วตรงนี้จะเป็นห้องแมวนะครับก็จะเป็นห้องแมวซึ่งเดี๋ยวเราจะไม่รู้นะกำลังดูอยู่นะว่าจะเจาะตรงนี้นะครับให้เป็นช่องมองเพื่อจะได้มองเห็นแมวข้างในได้นะครับแล้วจะทำแบบนี้เวลาเราอยู่ตรงนี้แมวก็จะได้มองเห็นเราในพฤติกรรมตรงนี้ด้วยไม่รู้มันอยากดูเราไหมนะแต่นี่คือจินตนาการไว้ก่อนว่ามันอยากจะอยู่กับเรานะครับพอมาถึงตรงนี้นะครับตรงนี้แหละจะเป็นชุดโซฟาแล้วเพราะจริงๆเราเป็นคนที่แบบไม่ค่อยได้นั่งบนโซฟาอะไรเยอะนะครับก็โซฟาจะเป็นชุดตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีเป็นชุดทีวีฝั่งนี้แทน เราจะใส่ กระจกตรงนี้แทนนะครับเพื่อปิดตรงนี้สามารถเป็นบานเลื่อนได้นะครับเพื่อว่าบ้านมันจะได้ดู โปร่งโล่งไปถึงห้องครัวนะครับเพราะว่าห้องครัวเนี่ยชุดเนี้ยผนังชุดเนี้ยเราจะเอาออกหมดเลยนะครับตรงเนี้ย ทิ้งทุบทิ้งหมดเลยเป็นบานเลื่อนแทนแล้วก็ในห้องครัวเนี่ยตรงเนี้ยจะเป็น pantry นะฮะเนี่ยโซนตรงเนี้ยจะเป็น pantry แทนเพื่อว่าเราจะได้ แบบนั่งกินข้าวตรงนี้ได้เลยทำครัวตรงนี้ได้เลยนะฮะตู้เย็นก็จะอยู่หลังตรงนี้นะงั้นเดี๋ยวเรามาดูชั้นสองกันเลยนะครับ ถ้าดูตรงนี้นะครับเราจะเป็นทั้งหมดเนี่ยสามห้องนอนนะครับด้านบนแล้วก็ตรงกลางนี่จะเป็นห้อง เป็นพื้นที่อเนกประสงค์นะครับซึ่งจริงๆเราก็อยู่กันข้างบนเนี่ยจริงๆอยู่กันสองคนมีท็อปกับฝ้าอยู่นะครับดังนั้นคือเราก็จะทุบอีกนะฮะจะทุบแล้วก็ต่อเติมขึ้นมานะครับมาดูกันว่าจะทำยังไงบ้างนะครับส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็น ห้อง master นะครับจะอยู่ในตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นห้องนอนหลักก็ทั้งแถบฝั่งนี้เลยจะเป็นห้องนอนนะครับส่วนตรงนี้นะครับที่เป็นห้องนอนสองนะครับเราจะเปลี่ยนห้องนี้นะครับเป็นห้อง ห้องเสื้อผ้าอย่างเดียวเลยนะครับดังนั้นคือตรงนี้จะมีเสื้อผงเสื้อผ้า อยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า รีดผ้านะฮะจะอยู่ในนี้นะตรงเนี้ยถ้าเห็นฝั่งเนี้ยเราจะเปลี่ยนเป็นกำแพงนะเดี๋ยวคงมีคลิปต่อไปนะให้ดูว่าเราเป็นยังไงตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นกำแพงที่เป็น ตู้เก็บผ้านะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวกแบบราวแขวนเสื้อไว้รีดผ้าทั้งหมดนะฮะและนั่นคือห้องน้ำตรงนี้เราก็คงไม่ได้ใช้เราก็เลยเปลี่ยนตรงนี้เป็นห้อง ห้องซักผ้าแทนนะฮะโอเคเดี๋ยวมาดูกัน โอเคอันนี้เห็นไหมไม่รู้นะตรงเนี้ยก็จะเปลี่ยนเป็น ซิงค์ที่ใหญ่ขึ้นเอาไว้แบบซักผ้ามือตรงนี้จะทำเป็นฐานฐานลงไปถ้านึกภาพไม่ออกเดี๋ยวค่อยไปดูของจริงอันนี้เราจะเอาออกนะชุดนี้แล้วก็ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นที่ เครื่องซักผ้าแล้วก็เครื่องอบผ้านะครับจะเป็นอยู่ตรงนี้จินตนาการก่อนนะนะครับคือเราวางแล้วว่าเฮ้ยมันไม่ได้ใช้ส้วมไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้วนะครับดังนั้นก็จะเปลี่ยนเป็นซักผ้าอบผ้าอยู่ในนี้แทนซักผ้าอบผ้าเสร็จปุ๊บก็เอาออกมา ตรงนี้มาตากแขวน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 จินตนาการแขวนแขวนแขวนพับผ้าเสร็จปุ๊บใส่เข้าไปในตู้นะฮะก็จะเป็นห้องนี้จะเป็นเกี่ยวกับห้องเสื้อผ้าทั้งหมด ตรงเนี้ยเราจะกั้นห้องเลยจะปิดตรงนี้ ปิดตรงนี้ไปเลยนะครับจินตนาการก่อนนะก็จะปิดตรงนี้ไปเลยขึ้นมาปุ๊บตรงนี้จะเป็นแพนทรีเล็กๆนะครับก็ก่อนเข้าห้องจะมี วางกาแฟกาแฟติดรูปสวยมีตู้เก็บของนะครับส่วนตรงนี้นะฮะที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับไม่รู้เห็นไหมเห็นไหมเห็นเนาะอ่ะเธอหันมาจากตรงนู้นดีกว่าอ่ะ ตรงเนี้ย เราก็จะเปลี่ยนเป็นห้องพระเราจะต่อเชลฟ์ออกไปนะครับแล้วก็เป็นหิ้งพระตรงนี้นะครับก็มันก็จะหันไปทางทิศเหนือพอดีนะครับก็จะเป็นฝั่งนู้นเป็นทางทิศเหนือนะครับแล้วก็ หิ้งพระจะเป็นยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวดูในรูปนะครับซึ่งทาง Interior เนี่ยนะครับสถาปนิกเขาออกแบบมาสวยมากๆเลยนะครับ ตรงเนี้ยเราจะกั้นใช่ไหมกั้นห้องเข้าไปข้างในละห้องนี้จะเป็นห้องของผมนะครับคือห้องทำงานห้องอะไรเป็นสตูดิโอของผมเองดังนั้นคือตรงเนี้ยเราจะทุบผนังนี้ทิ้งทุบหมดเลย เราก็จะกลายเป็นห้องใหญ่ห้องเดียวตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็ พอทุบตรงนี้ปุ๊บมันจะโล่งผมจะกั้นตรงนี้ นะฮะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่ปลูกต้นไม้ เป็นไม้กระถาง แล้วก็ ติดมุ้งลวดนะครับดังนั้นคือเวลาเรานั่งทำงานเราก็จะมีต้นไม้อยู่ในห้อง มีมุ้งลวด ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นประตูบานเลื่อนชุดใหญ่ให้แสงเข้ามาได้ ตรงนี้ก็จะเจาะช่อง นะครับ เจาะช่องแสงให้แสงเนี่ยสาดเข้ามาตรงนี้ได้นะครับดังนั้นคือห้องเนี้ยก็จะแบบว่า จะเป็นห้องที่แบบอีกมิติหนึ่งเลยไม่ไม่เหมือนกันนะครับ จะสังเกตว่าจริงๆเนี่ยคือเราทุบ <laughs> เยอะมากนะครับ จนเขาบอกว่าห้องที่ไม่ทุบจริงๆเนี่ยก็คือที่ไม่ทำอะไรเนี่ยคือมีห้องนอน master นะครับที่เราจะใช้ความเป็นแบบมีแค่เตียง แล้วก็ โต๊ะนิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับจะเป็นโต๊ะแบบเก็บของวางของนะครับ จะไม่ยุ่งอะไรเยอะเลยนะครับ ที่เหลือเนี่ยคือทำใหม่ค่อนข้างเยอะมากๆแล้วนะครับนี่ก็คือจะมาดูกันนะว่าพอเวลาเสร็จจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่ง บ้านเราเนี่ยคือก็จะค่อยๆทำนี่เราอยู่มา ผ่อนจะสองเดือนแล้วนะ แต่ก็ยังไม่ได้อยู่เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าภายในสามเดือนเนี้ยเราจะทำเสร็จไหมแล้วจะเข้าอยู่จะเป็นยังไงบ้าง แต่เดี๋ยวถ้าคลิปหน้าถ้ามีนะครับ จะเอาให้ดูภาพติดก่อนว่าที่สถาปนิกทำมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้เราก็ลุยกันเต็มที่นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับคนที่ช่วยดูแลบ้านเรานะครับ ก็คือทางบริษัทของเพื่อนนะครับ คุณพิษนะครับเขาก็ดูแลตรงนี้ทั้งหมดนะนะครับ เดี๋ยวไว้ลองดูอีกทีนึงว่าเป็นยังไงนะครับ